สวัสดีครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ฟังนี้ เป็นเสียงจากการโคลนนิ่งจากนายหมอคอม โดยใช้ต้นเสียงทั้งหมด 19 วินาที ครั้งนี้ผมมีหน้าที่มาแจ้งข่าว งดให้บริการหมอคอมทางสายด่วนหมายเลข 1414 ในวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ เนื่องจากเป็นวันหยุดทดแทนการไปปฏิบัติหน้าที่ในวันแรงงานที่ผ่านมา นี่แหละครับ ข่าวสารที่นายหมอคอมตัวจริงฝากมาบอกครับ ขอบคุณมากครับ เสียงผมเหมือนกับตัวจริงไหมครับ ต่อไปผมจะได้มาทำหน้าที่แทนเขาได้
คือข้อความเมื่อตะกี้เป็นการนำข้อความตัวอักษรลงไปแล้วก็สั่งให้โมเดลเสียงที่ผม สร้างไว้ ลองใช้งานเนี่ย generate ตัวข้อความเสียงนี้ออกมาดู ยังรู้สึกว่า เสียงตัวผมเองกับเสียงคนนิ่งยังไม่ค่อยเหมือนกันเนาะอาจจะเพราะว่าต้นฉบับเสียง มีเวลาน้อยไปนิดนึง แต่บอกไว้เลยนะครับว่า ใช้เวลาการทำโมเดลเสียงของตัวเองเนี่ย ไม่กี่นาทีเลยครับไม่ถึง5นาที ก็ได้โมเดลเสียงนี้ออกมาแล้วถ้าผมใช้ตัวเนื้อเสียงของผมที่เยอะกว่านี้โอ้ น่าจะได้เสียงจริงผมไปแต่ผมเองยังไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นครับ ก็แจ้งข่าวงดให้บริการหมอคอมนะครับอย่างที่บอกไป19พฤษภาคม งด1วันนะครับขอบคุณครับ